หยางอี้เล่มที่สี่บทที่ยี่สิบสี่เริ่มเจรจา ฟูวอวอวอไอควันสีขาวค่อยๆกระจายออกจากเตาหลอมยาอย่างช้าๆกลิ่นหอมของสมุนไพรฟางกระจายไปทั่วบริเวณภายในมิติพิเศษหยางอี้ยังคงจมจ่อมอยู่กับการปรับแต่งยาหัวใจคลื่นสมุทรผ่านไปสิบวันภายในมิติสุดท้ายชายหนุ่มก็สามารถกลั่นยาหัวใจคลื่นสมุทรที่มีความบริสุทธิ์ระดับหกออกมาได้ ด้วยเวลาแค่นี้คงเป็นเรื่องยากที่จะปรับแต่งให้มีคุณสมบัติเหนือกว่าอีกสองเจ้า ท้ายที่สุดคุณสมบัติในการฟื้นฟูของยาหัวใจคลื่นสมุทรก็ทำได้เพียงอยู่ในระดับเดียวกับเม็ดยาของตำหนักหมื่นโอสถและจวนเย่าเน่าเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หอโอสถสามารถลุกขึ้นผงาดได้ในครั้งนี้ด้วยการที่ผสานรวมคุณสมบัติทั้งสองไว้ในยาเม็ดเดียวแม้ว่าในแง่ของราคาหนึ่งเม็ดจะแพงกว่ายาของทั้งสองเจ้าแต่หากวัดที่คุณสมบัติของยาแล้วการซื้อยาหัวใจคลื่นสมุทรเม็ดเดียวจะเทียบได้กับซื้อยาทั้งสองเม็ดของตำหนักหมื่นโอสถและจวนเย่าเฉา เป็นที่แน่นอนว่าขั้นตอนแรกจะประสบความสำเร็จจอแน่นอนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาว่าหอหมื่นโอสถจะยินยอมให้เราเข้าควบคุมได้มากน้อยแค่ไหน ท้ายที่สุดหยางอี้จึงออกจากมิติพิเศษซึ่งเป็นเวลารุ่งสางของวันที่สองภายนอกพร้อมกับยาหัวใจคลื่นสมุทรสามเม็ดแสงตะวันเริ่มขึ้นเหนือขอบฟ้าชายหนุ่มจัดเตรียมทุกอย่างอีกครั้งและออกจากห้องพักทันทีที่ออกมาไขงอยีจางก็ยืนรออยู่ก่อนแล้ว ยอจางไปกันขอรับนายน้อยทั้งสองมุ่งหน้าออกจากโรงเตี้ยมอตรงไปยังตึกของหอโอสถระยะทางนั้นไม่ห่างจากกันมากนักหยางอี้ใช้เวลาหนึ่งเคอก็มาถึงในยามเช้าเช่นนี้ด้านนอกของหอโอสถยังคงคึกคักไปด้วยผู้คนไม่น้อยจากการพิจารณาแล้วหยางอี้คาดว่าสิ่งที่คอยค้ำจุนหอโอสถให้ยืนอยู่ได้นั้นคงจะเป็นสาขาที่เมืองถังแห่งนี้ แน่นอนว่าหอโอสถไม่มีความสามารถพอที่จะต่อสู้ด้านการค้ากับสองเจ้ายักษ์ใหญ่ในเมืองหลวงได้ต่อรู้ว่าผู้คนในเมืองหลวงนอมั่งคั่งพอที่จะใช้จ่ายออกไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดผิดกับเมืองถึงที่คนส่วนมากนั้นเป็นระดับกลางและยินยอมจ่ายออกไปเพียงเพื่อความจำเป็นเท่านั้น ด้วยความรวดเร็วไข่งอจางเดินนำหยางอี้ไปยังชายที่เขาเคยมาพอบอกก่อนหน้านี้ดูเหมือนอีกฝ่ายจะได้รับคำสั่งไว้ก่อนแล้วจึงรีบเชิญทั้งสองคนไปยังห้องรับรองทันที เรียนนายท่านทั้งสองผู้จัดการนั้นจะกลับมาถึงในอีกหนึ่งชั่วยามเขาสั่งไว้ว่าเมื่อพวกท่านมาก่อนเวลาขอให้รั้งอยู่ก่อนและฝากข้อความขออภัยไว้ด้วยขอรับ เช่นนั้นข้าจะรออยู่ที่นี่เจ้าไปทำหน้าที่ของเจ้าเถิดหากมีอะไรข้าจะเรียกเจ้าเอง หากนายท่านต้องการอะไรโปรดเรียกใช้อย่าได้เกรงใจข้าขอตัวก่อน หลังจากชายคนนั้นจากไปหยางอี้กับไข่งอจางจึงปรึกษาหารือกันอีกครั้งด้วยตลอดห้าวันที่มาถึงสามวันนั้นหยางอี้ฝึกซ้อมอยู่ในป่าและให้ไข่งอจางเข้ามาในเมืองถังพร้อมกับหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อเจรจาธุรกิจส่วนอีกสองวันที่ผ่านมาหยางอี้ก็มุ่งมั่นอยู่กับการปรับแต่งยาดังนั้นจึงยังไม่มีเวลามากนักที่จะสอบถามถึงสิ่งต่างๆในเมื่องอถัง แม้ว่าหยางอี้จะรับรู้สถานการณ์ในเมืองหลวงอย่างชัดเจนจากเล่ยออี้แล้วแต่ที่สำคัญนั้นจุดเริ่มต้นของเขาอยู่ที่เมืองถังเพื่อความแน่ใจว่าจะไม่เกิดผิดพลาดหยางอี้จำเป็นต้องจัดการทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วยามชายคนเดิมก็เข้ามาอีกครั้งพร้อมกับเชิญหยางอี้และไข่งอจางให้ตามขึ้นไปชั้นบนของตึก นายท่านผู้ดูและท่านผู้นำรออยู่ด้านในแล้วขอรับ หยางอี้พยักหน้ารับก่อนที่ไข่งอยีจางจะเดินนำเข้าไปโดยมีเขาตามหลังภายในห้องเพียงถูกตกแต่งไว้อย่างเรียบเรียบด้านในสุดเป็นโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารด้านข้างนั้นเป็นโต๊ะประชุมขนาดกลางที่เอาไว้หารือสิ่งต่างๆภายในหอโอสถแห่งนี้ ที่หัวโต๊ะเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างคมเข้มส่วนทางซ้ายของเขานั้นไข่งอยีจางจำได้ว่าเป็นผู้ดูแลที่เคยติดต่อไว้ก่อนหน้านี้ หอโอสถยินดีต้อนรับต้องขออภัยที่ทำให้ต้องรอการเดินทางไปกลับเมืองหลวงด้วยความเร็วของข้าจึงใช้เวลาไปพอสมควร เรื่องนั้นอย่าได้ใส่ใจเจ้าคงจะเป็นผู้นำของหอโอสถ ไข่งอยีจางพูดขึ้นมาพร้อมกับโบกมือรับคำผู้ดูแลอย่างไม่ใส่ใจนักแล้วถามไปยังชายวัยกลางคน เป็นเช่นนั้นข้าคือเหลียนเต่าผู้นำคนปัจจุบันของหอโอสถส่วนท่านคือผู้อาวุโสจาง แล้วน้องชายท่านนั้นคือข้ามีนามว่าหยางอี้เป็นเกียรติที่ได้พบกับผู้นำเหลียนเต่า หยางอี้ป้องมือขึ้นพร้อมกับกล่าวออกมาฮ่าฮ่าน้องชายหยางอี้อย่าได้สุภาพเชิญท่านทั้งสองนั่งลงก่อน เหลียนเต่ากล่าวออกมาพร้อมกับเชิญให้ทั้งสองนั่งลงจากที่ผู้ดูแลรายงานดูเหมือนว่าหยางอี้จะเป็นคนที่ผู้อาวุโสยีจางเรียกว่านายน้อยดังนั้นเด็กคนนี้สมควรเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่การปรุงยาระดับสามด้วยอายุเช่นนี้ออกจะเป็นเรื่องยากเกินไปเหลียนเต่าคาดเดาว่าหยางอี้เป็นเพียงนายน้อยของกลุ่มคนเบื้องหลังและมาเพื่อเจรจาแทนเท่านั้น ข้าได้ยินว่าพวกท่านต้องการเจรจาธุรกิจกับหอโอสถในเมื่อวันนี้อยู่พร้อมหน้าแล้วก็เข้าเรื่องกันเถิด เหลียนเต่ากล่าวออกมาเพื่อเข้าเรื่องในทันทีเขาเองก็มิได้มีเวลามากนักเพราะอีกไม่กี่วันจะถึงคราววิกฤตของหอโอสถการที่เขาหายตัวไปสองวันนั้นจะสร้างความวุ่นวายให้กับสาขาใหญ่ไม่น้อยหากการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวเหลียนเต่าเองก็หมดหนทางที่จะประคองไว้เช่นกัน ผู้นำเหลียนดูเหมือนท่านค่อนข้างรีบร้อนเป็นไปได้ว่าจะเกี่ยวกับงานจัดแสดงโอสถในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คำพูดของหยางอี้ทำให้เหลียนเต่าถึงกับชะงักไปเล็กน้อยสายตาของเขาหรี่ลงอย่างจริงจังดูเหมือนเจ้าเด็กคนนี้ไม่ใช่เล่นๆเสียแล้วไม่แปลกใจที่เขาได้รับมอบหมายในการเจรจาครั้งนี้ ฮ่าฮ่าดูเหมือนน้องหยางจะมีข้อมูลของเราเป็นอย่างดี เช่นนั้นข้าก็หวังว่าน้องชายจะสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับเราได้ หยางอี้เพียงยิ้มออกมาไม่ได้ใส่ใจกับถ้อยคำของเหลียนเต่าเขานำขวดยาที่บรรจุเม็ดยาสามเม็ดออกมาพร้อมกับวางลงบนโต๊ะ ท่านจะประหลาดใจหรือไม่ขอให้ดูด้วยตนเองเถิดโอสถชนิดนี้มีชื่อว่าหัวใจคลื่นสมุทร พร้อมกับคำพูดหยางอี้เลื่อนขวดหยกไปยังด้านหน้าของเหลียนเต่าทันทีชายวัยกลางคนนั้นค่อนข้างสนใจไม่น้อยเขารีบหยิบขวดยาออกขึ้นมาพร้อมกับเปิดออกทันที ฟูวอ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 กลิ่นหอมของสมุนไพรพลันฟุ้งกระจายไปทั่วห้องพร้อมกับหัวใจของเหลียนเต่าที่เต้นส้นอย่างรวดเร็วเขาเองก็นับได้ว่าเป็นนักปรุงยาในระดับสูงถึงแม้ว่าไม่อาจเทียบได้กับคู่ค้าทั้งสองแต่แค่เพียงการแยกแยะนั้นไม่ใช่ปัญหาเมื่อหยิบเม็ดยาออกมาสัมผัสที่ได้รับนั่นคือความเข้มข้นของตัวยาและกลิ่นหอมที่บริสุทธิ์ ยาระดับสามความบริสุทธิ์ระดับหกด้วยนำเสียงอันสั่นเทาเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองต่อให้เป็นนักปรุงยาของตำหนักหมื่นโอสถและจวนเย่าเน่าก็ยังยากที่จะสามารถกลั่นยาที่มีความบริสุทธิ์มากกว่าระดับห้า และไม่ต้องกล่าวว่ายาเม็ดนี้คือยาระดับสาม ใช่แล้วมันคือยาระดับสามหัวใจคลื่นสมุทรและด้วยความบริสุทธิ์ระดับหกทำให้มันมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูพลังปราณและร่างกายในระดับเดียวกับคู่แข่งของท่านทั้งสองเจ้า จุกขวดหยกในมือของเหลียนเต่าร่วงลงสู่พื้นแม้หยางอี้จะกล่าวออกมาด้วยนำเสียงเฉื่อยชาแต่มันก็มากพอที่จะทำให้หัวใจของเหลียนเต่าเดือดพล่านเลือดลมสูบฉีดจนใบหน้าแดงก่ำ